ช่วงนี้มาพูดถึงสาวคนนี้ดีกว่า เขาบอกสวยและรวยมาก
อืมรวยจริง
นะคะ คือสาวมินพิชยานั่นเองนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยได้โพสต์ภาพนะคะที่ไปเที่ยวฮ่องกง
ค่ะ
แต่ว่าเป็นภาพที่เหมือนว่า ถ่ายกับเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง
เออเหมือนดูเป็นแบบ
เป็นการ
charter นะเช่าเหมาลำอืม
เหมือนเช่าเหมาลำหรือเปล่าไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะโอ้โหคนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเช่าเหมาลำกันไหมล่ะ
<laughs> ไม่นะ
ไม่ไงใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปถามเขาหน่อยว่าเอ๊ะเฮลิคอปเตอร์เธอเนี่ยเช่าเหมาลำกับเพื่อนๆเนี่ยยังไงกันแน่นะคะ แล้วก็ยังไม่พอค่ะ มีเรื่องราวว่าเธอเนี่ยซื้อแหวนเพชรเม็ดโตให้ตัวเองด้วยนี่ถ่ายเข้ามานะคะซูมเข้าไปซูมเข้าไปไม่ต้องซูมใกล้ยังเห็นชัดเลยอ่ะ
คือใหญ่มากนะ
ใช่ทีนี้เนี่ยเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยดูสวยและรวยมากจริงๆเนี่ยก็เลยไปต้องไปถามเขาหน่อยว่าแบบเนี้ยไม่กลัวคนมองว่าใช้เงินเปลืองเหรอ
อืม
เพราะบางคนก็อาจจะดราม่าไงแบบว่าอุ้ยทำไมใช้เงินเปลืองจังเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็ไปเมาส์กัน รวมถึงเรื่องที่สาวมินเนี่ยโพสต์ข้อความนะคะก็คือเป็นภาพแบบนี้ภาพขาวหมดเลยนะ แต่ว่ามีข้อความน่าคิดนะจ๊ะ
ค่ะ
บอกว่า Happy Day Hashtag แค่อยากให้รู้ว่าคิดถึง
อ่ะบอกใครอ่ะคิดถึงใครอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงหนุ่มนักเรียนนอกหรือเปล่า คือส่งภาพส่งข้อความนี้ให้หนุ่มรู้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะทั้งหมดทั้งมวลสาวมินมาตอบหน่อยค่ะ
อ่า
ไม่อ๋อถ้าบอกคิดถึงคงไม่บอกผ่านอินสตาแกรมหรอกค่ะไลน์บอกดีกว่า <laughs> ก็บอกว่าคิดถึงแฟนคลับค่ะ ช่วงหลังแฟนคลับบอกไม่ค่อยลงรูป มันบางวันก็ไม่มีรูปจริงๆอ่ะพอไม่โพสต์ก็หายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโพสต์ภาพสีขาวแล้วบอกคิดถึงดีกว่า ก็เป็น meaning ที่ดีเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ก็ยังหยุดอยู่ได้แค่นั้น
ใช่ เพราะว่าก็แต่มินชอบนะ มินชอบที่แบบมันมั่นคงแล้วก็ มินก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักด้วย
ติดขัดอะไรถึงไม่เลื่อนสถานะสักทีครับ
ติดที่เวลาเนี่ยแหละค่ะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแรงพิสูจน์ได้ไหม
ก็ด้วยนะ เพราะจริงๆแล้วถ้าใครจะเข้ามาก็ถ้าเขาเข้าใจในตัวมินดีต่อไปเขาก็จะอยู่ได้ นานขึ้น เพราะว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่มินเป็น
ต้นปีมีภาพแบบไปเที่ยวให้เห็นกันหรูหรามาก
ค่ะ ใช
นั่
่
งฮอไปไหนยังไงคะ
ก็ไปฮ่องกงแล้วก็บินข้ามไปมาเก๊าด้วยค่ะ แล้วก็เราก็พักผ่อนเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าปีที่แล้วมินทำงานหนักมากจริง
อย่างเห็นแบบมีภาพขึ้นฮออะไรอย่างเงี้ยว่ามันสมัยเป็น่
ๆใช
ไงแบบไปเอาฮอเช่าจากไหนยังไง
ก็เป็นฮอที่นู่นเขาก็มีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราก็แบบบินส่วนตัวนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเลือกเวลาไม่ค่อยได้เท่าไหร่เราก็แบบคือเรียกว่าพักผ่อนอ่ะ เราก็ต้องพักจริง
ชอบหนักไหมครับพี่มินทริปที่เราไปล่าสุดที่แบบ
ๆ ก็หนักเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็เป็นของที่ใช้งานได้ทุกอย่าง
ใช่แหวนเพชรที่
<laughs> ด้วยค่ะ ด้วย
อันนี้กี่กะรัต
อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ใช่
คือเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองหรือไงคะ
ใช่
ภาพออกมาก็เลยแบบตอกย้ำฉายาเดิมสวยและรวยมาก
ขอบคุณค่ะ จริงๆไม่หรอกมินว่าที่สำคัญเราต้องรู้จักใช้ชีวิตเนาะจริงๆหาเงินมาเราก็ต้อง
อืม
ใช้ชีวิตให้เป็นด้วย